เนาะ ได้ก็ เอา บ่ได้เอาเงินบาทบ่ โอ้ย ลืมไปพี่น้องเอ้ย นึกว่าอยู่ไทย
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ และบัดนี้ทั้งในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mẹ น้องเปลคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็กำลังสิเดินทางไปหาเฒ่าพ่อเนาะให้พี่น้องเอ้ย มาพอดีจอดอยู่หน้า อยู่ตรงข้างเซเว่นให้พี่น้องเอ้ย พ่อน้องเปลบ่ไหวให้พี่น้องเอ้ย <laughs> ลงจากรถไปแล้วก็เจี๊ยกไปเลยให้พี่น้อง เข้าห้องน้ำ <laughs> ถ่ายหนักให้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเปิดเซเว่นมื้อนี้ให้พี่น้องเอ้ย ว้าเนาะ Mẹ น้องเปลยังบ่ทันได้ลงไปอยู่ให้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าพ่อน้องเปลก่อนว่าเพิ่นสิลงไปย่างเข้าเบิ่งบ่เนาะ เปิดเซเว่นอยู่เซโนให้พี่น้องเอ้ย ในที่สุดเซโนก็มีเซเว่นให้พี่น้อง ป้ากะ แต่กะเพิ่นสิเปิดหยัง เพิ่นสิเปิดตอนแลงนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเปิดแบบหยังเขาฮ้องนะ หมากตะรูดเนาะ เป็นงานนะ เป็นหม่องแบบจัดงานหม่องท่องเที่ยวเลยพ่อพี่น้องเอ้ย หม่องอยู่เซโนนะพี่น้องเอ้ย ปกติก็สิเป็นปิ้งไก่เซโนเนาะ บัดนี้ก็สิมีทุกอย่างแหละพ่อพี่น้อง ตอนนี้ สิเป็นหม่องท่องเที่ยวแหละ คือสิบ่ได้ไปสวรรค์เลยล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดคล้ายๆกับอยู่สวรรค์เนาะ โอ้ เพิ่นเปิด โอ้โห ได้ลูกโป่ง เพิ่นเอาลูกโป่งมาแจกว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเปิดงานแล้วพ่อพี่น้อง แจกลูกโป่ง แจกลูกโป่ง ถ้าน้องไอวิวมา พี่เปลวมาบ่รอดนั่นนี่ อยากไล่ได้นี่ แล้วให้พี่น้องผู้ เซเว่นอีเลเว่น เดี๋ยวรอพ่อน้องเปลวมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เห็นบ่ว่าเสียงให้พี่น้องอยู่หน้าอยู่ห้องน้ำ เพิ่นแจกฟรีบ่เนาะให้พี่น้องเนาะ ตอนเพิ่นเปิดนี่ คือเห็นพ่อแม่พี่น้องเข้าไปถือออกมามีแต่แก้วกาแฟ หรือว่าแก้วน้ำแข็งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นแจกฟรีแน่ๆเลย เปิดเซเว่นใหม่เนาะ
ฮ้อน
เย็นอยู่บ่ บ่
เด้อ นี่เนาะ
เพิ่นให้กินฟรีได้เนาะ
สะอาดสะอาดนี่เนาะ ใช้
เซเว่นเพิ่นให้กินฟรีได้เนาะ
มื้อแรกนี่จักได้บ่ฮู้นำได้นี่
มื้อจัดงานเด้
คุณได้ ได้เอาสบายดีเด้อพี่น้อย แม่นจับซีนถ่ายคลิปเด้อเนาะ
<laughs> ถ่ายคลิปแล้วเนาะ
โอ้สะอาดแฮงเนาะ
สะอาดบ่
ห้องน้ำนี่ก็
โอ้
เข้าเป็นครั้งที่สอง
มีพนักงานนั่งเผาสิสะอาดอีหยังก็สะอาดเบิด
ก็มีผู้คุมผู้หยังผู้ดูแลในความปลอดภัย
แม่น
เพิ่นเฮ็ดจัดระบบแบบโอ้คักๆพี่น้อย มาตรฐานดีแบบนี้ ก็ เซเว่นแห่งที่3ของประเทศลาว
เซเว่นอยู่เซโนครั้งแรกเซเว่น
ทางแวง
แห่งเดียวอยู่เซโน
เอาง่ายซะคือแห่งเดียวเนาะ
แห่งเดียว
ในเมืองอุทุมพร
เซโนปิ้งไก่
ไกเซโน
<laughs> ปิ้งไก่เซโนมีเซเว่นเด้อเลยพ่อแม่พี่น้อง
สถานที่หม้องจอดรถจอดล่างกว้างขวางมีปั๊มน้ำมันปตท.เติม
แม่น สะดวกสบาย
หรือว่าโอ้พี่น้องเอ้ย ดีนำได้สำหรับทางผู้เชี่ยวเห็นแบบนี้นี่ เพราะว่ามันสิได้เศรษฐกิจลาวเรานี่มันสิได้เติบโตพี่น้องเอ้ย
แม่น
ผู้คนเพิ่นก็สิได้
มาเที่ยวเนาะ
มาเที่ยวมาหยังแล้วก็เศรษฐกิจก็สิได้ฟื้นฟู เพราะว่ามีหม้องสถานที่ทันสมัยความรวมแบบสะดวกสบาย
แม่น
แบบจัดสรรหลายสิ่งหลายอย่างนะมันดึงดูดให้ พี่น้องเราแบบทางต่างประเทศเพิ่นมาเพิ่นก็เห็นดีนำ
แม่น
ถือว่าคนที่ลงทุนนี่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่ผู้มีเงินนี่แสดงว่าเพิ่นมองเห็นดี แบบอนาคตเพิ่นอันนี้ ยอดได้
อนาคตของลูกหลานเนาะ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มองแต่อนาคตเพิ่นน่ะเพิ่นมองอนาคตคนทั่ว โลกที่มาเที่ยว คือมาเฮามาเห็นเฮายังปลาบปลื้มใจเพราะว่าบ่ได้คิดได้ว่าอยู่แต่ก่อนนี่ในวงเวียนนี่ว่าสิได้เกิดเซเว่นเกิดป้อมปตท.แห่งนี้นี่ มาจังไดพากันมานั่งจอดก็โอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้นี่อนาคตนี่
เมื่อก่อน
กกดูวันนี้ยังจำได้อยู่ทางบ่บุญและบ่บุญวัดป่าเนี่ยเพิ่นมายืนเหี่ยวใช่นี่ แต่ก่อนน่ะมันเป็นวงเวียนนั่นเด้
เวินหกมันบ่ป่าเลยเนาะ
มันเป็นคือหนองเด้
อ้าวตะกี้ก็เป็นน้องแข่งรถได้แหละเจ้าเคยได้มาเชียร์อยู่บ่
สนามแม่เคยเห็นอยู่
สนามไอ้แข่งรถอีแต๊ดๆรถอีแต๊กๆรถไทย
รถไถ สนามแข่งรถไถ
พอตู้นี่ก็ได้แข่งคือกันได้พอตู้นี่ก็ได้มาแข่งน้ำคือกันได้ลารับสอง <laughs> บ่ได้รางวัลซ้ำ
<laughs>
ได้2,000ว่าเงินรางวัลรับสอง มาทิ้งไอ้ยังเขาห้องมาชิงสุดทุนบ่10,000 บาทเด้
อ๋อ
รางวัลเงิน10,000 บาท
เข้าไปเลาะเบิ่งจักหน่อยบ่
ไปบ่
เป็นแต่ตื่นเต้นแท้นี่พี่น้องเอ้ย
ไปจ้ะ
เดี๋ยวไปจอดพุ่นมีบ่
นี่ว่ามึงจอด
รถยังหลายอยู่เนาะ
ย่างไปดีไปนะ
ต้องไปย่างไปเพิ่นเนาะ
แหมไปไปน้องเลยแม่น้องเปียกสิพาลงไปเลาะเบิ่งก่อน
อ่ะเดี๋ยว รอชมมันก่อน เนาะนะครับแบบ ได้เสื้อ
ติ้งตอง ติ้งตองว้าเย็น
สวัสดีครับ
<laughs>
สบายดี
เป็นอะไร
นึกว่าอยู่ไทยพี่น้องไอ้วันนี้เนาะ
แม่นก็คืออยู่เนาะ
พนักงานเพิ่น จะคนเนาะหลายแท้เนาะ
มาสมัครบ่ ฮะ
เพิ่นบ่เอาคนงานเพิ่มบ่เนาะ
จังว่านั่นจะเพิ่นเอาอยู่จ้ะ รับสมัครบ่เนาะ
เปิดใช้บริการมื้อแรกได้มื้อนี้เนาะ
แม่ไปรอก่อน
โอ้ เดี๋ยวเราชมเบิ่งนำกันพี่น้อง รายการเนาะ เดี๋ยว
อืม ขนม แพงเติบอยู่เนาะ ระดับ30,000ขึ้นไป 17,000
น้ำบ่
5,000ขึ้นไป อ่ะ
โอ้ย มีหยังแน่แบบพวกน้ำแบบเซาเจ็บคอแน่เจ้า
<laughs>
มาทดสอบพนักงานเซเว่นใหม่
เครื่องดื่มเย็นจอกใหญ่จากปกติ35มื้อนี้มีโปรโมชั่น3มื้อเจ้าเหลือ30
จบง่ายเลย
จอกละ2ออน
อ๋อ นี่ อันน้ำนี่ เจ็บคอ
น้ำเจ็บจะคอ <laughs> น้ำ
มะนาว
ชามะนาวเหรอ
ชามะนาวเนาะ
เอาชามะนาวใหญ่เจ้า
ธรรมดาได้บ่ แก้วธรรมดา
แก้ว
ถ้าโปรโมชั่นจะมีแต่จอกใหญ่นะเจ้าจอกน้อย้จะเป็นราคาปกติ
โอ โอ้เถียงบ่ได้ได้ใช่แบบเนาะถามต้องฟังเพิ่น เอาจอกใหญ่ก็ได้เนาะ
<laughs>
โอ้จังหวะจังหวะหอมเนาะนี่
ให้เอาเลย พายเอาหอมเหมือนขนมพายวะ
หอมแฮง
ไวไฟวะ
ลองบ่สองก้อนเนาะก็คือหิวข้าวอยู่
เอาก็ได้เฮ้ย
ฮะ
เอาก็ได้ เอาใส่สับปะรดเลยมา
สับปะรดสอง มังนัดสอง
เอาไปฝากเขาป้าลำในตะกอน
นะ นี่ในเครื่องนี่ก็ได้นี่ข้างนอก
อันนี้ใส่แบบ ไฟเฮ็ดก็มีเนาะเออ
มังนัดสอง มะเขือเทศสอง
ประเภทมีบ่บ่มี
มี เอาบ่มีเนาะอันมีหยังใส่
พายหมักนัด พายคุณน่ะ อ่านั่นก็ได้สอง ลองเซเว่นใหม่ให้พี่น้องเลย <laughs> วันนี้ได้ว่าเสียงสิบ่เข้าวันนี้มากเนาะ คือสิบ่เข้าวันนี้มาดแล้วบัดนี้
เดี๋ยว แม่นครับ ย่านนี่อยู่บัดนี้เพราะว่า มันก็แล้วแต่เนาะเบิ่งต้องเฮาต้องเบิ่งตัวจริงในสินค้าบ่ได้เฮาบ่ได้นิยมที่อันมือสบาย
แม่
<laughs> นิยมสินค้า ในกระเป๋า
แม่ <laughs> สินค้าในกระเป๋าแล้วเนาะ
เออ
กระเป๋าหนาพอบ่เนาะ
ร้านใดร้านหยังเฮาก็ร้านใดถึงเฮาก็ไปร้านนั้นแหละ
อืม คึกคักเนาะเดี๋ยวเนาะ
พู้นแหละโซนในพู้นเนาะ โดยครับ
คึกคักในพ่อพี่น้องมื้อนี้นะเพราะว่าเป็นมื้อเปิด
ไป จ่ายเงินอยู่ไส เคาน์เตอร์เนาะ
กับชามะนาวเจ้าบ่ โอ้
ถือว่าคึกคื้นเนาะพี่น้องอยู่เซโน ถือว่ามีเซเว่น
แม่น
แห่งแรกในเมืองชุมพรเนาะ
แม่น
ถือว่าทำให้บ้านใกล้เฮือนเคียงนี่นอนบ่หลับบ่ตื่นเลยแบบนี้คึกคื้นขนาดเลย
อยู่ หิ วอะไรเข้ามาบ่
แบบว่าเงินในกระเป๋านี่เบิดหลายเติบอยู่
<laughs> หิวอะไรแวะมาเนาะ
มันมาใช้จ่ายเด้ แม่นก็ดีคือกันเก็บไว้หลายเดี๋ยวปลวกมันสิกินพี่น้องเอามาใช้โลด
แม่นอยู่ แม่น เพราะว่าร้านค้านี่ส่วนมากประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มเพิ่นสิปิดเบิดเนาะ ปิดสนิทพ่อแม่พี่น้องสงสัยปั๊มน้ำมันคือสิเปิด24
แม่น
ชั่วโมงบ่
เอา4 ชั่วโมงต้องบวกกับ
อืม
คู่กับเซเว่นอยู่นี่
ถ้าไผเบิดน้ำมันก็บ่ต้องย้านบัดนี้เนาะ หอมเด้เนาะหอมกาแฟเด้
รอก่อน งามเงา
อืม พนักงานนี่เก่งเนาะ สุดยอดเลยคำเว้าไหลดุดๆ
จานบ่เนาะ
<laughs>
ไหน
ขนาดเป็นคนสั่งยังสั่งบ่ถึงเลยนี่
โอ
เอ้อ
เฮ้ย มีบ่
<laughs>
ต้องจ่ายก็ได้เนาะสิทักกินคือในห้างทั่วไปบ่ได้เด้
ได้ก่อนแล้ว บ่ได้แล้วเนาะ ไป
ไปเนาะ
ตามกฎตามเกณฑ์เพิ่นนั่นแหละ ไปไปพี่น้องไปจ่ายเงินเฮาบัดนี้ ไปเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะไป
คือ รอจ่ายกัน
ติ๊กตักติ๊กตัก
โอ้คึกขึ้น คึกขึ้นเป็นพิเศษเลยมื้อนี้เนาะ
แม่น ไอ้ อันนั้นเนาะบ่ได้ไปซื้อไปบำรุงผู้เฒ่าเนาะ
โดยอะ
ไอ้เพิ่นขายเท่าไหร่ได้ตะกร้าเลย
จ่ายเงินก่อน ได้บ่ อันชามน้ำ โดย
เอาอันนั้นมาให้เราให้แบรนด์เลยซื้อไปให้ถ้าพอก็ นั่งนกกันนะ
รังนกบ่
แม่น
อัน
ไปบำรุงเพิ่นก่อนบัดหนึง สกอต
รังนก
อันนั้นแหละเนาะแบรนด์อ่ะ อ๋อ400,000บ่ มีแต่กล้องเลย
ฮะ
มีแต่กล้องค่ะว่ามันมีจักถ้วย
โมเมนต์อันนี้มันเป็นแก๊สเด้
อ๋อ
เราต้องเอาอยู่ในโซนข้างในพุ่นมันมีอยู่ใน ให้เดี๋ยวจังไปเบิ่งบ่
เอาโตเป็นอันโตน้อยๆก็ได้เป็นกล้องนะ
กล้องน้อยบ่
เอาจักสองอันค่ะ แม่นอันนั้นก็ได้อ่ะจักสองอันเนาะ
นะอันตัวนั้นยังทันระบุทันได้ขายได้เนาะ อ๋อเดี๋ยวจังว่ากันเอาตัวนี้เท่าไหร่เนาะ ได้ก่อน เอา บ่ได้เอาเงินบาทบ่ โอ้ยลืมไปพี่น้องเอ้ยนึกว่าอยู่ไทย <laughs> อันเป็นอะไร
9 94
94เนาะ
ว่าเสียงว่าเซเว่นอยู่ไทยให้พี่น้องจ่ายเงินบาท
โอ้ยลืมพี่น้องเอ้ยนึกว่าสิจ่ายเงินบาทให้เพิ่นว่าอยู่ไทย
ลืมไปนี่ว่าลาวอะมึงมีเซเว่น
โอ้ย
เอ้ยเนาะดงทีบแต่ว่าเสียงนี่
เนาะออกมาแรกก็ลงเลย
เนาะ อ่ะขอให้พี่น้องเลย มาเมื่อแรกก็ลงเลยว่าเสียงคิดว่าอยู่ไทยได้นี่ อ้าวลาวเฮากับเพิ่งจะเจริญเด้อขอให้พี่น้องเลย
งานมื้อนี้ได้เนาะ
ไปถ้าขอให้พี่น้องเลยผู้
โอ้เนาะ
อันนี้ก็กาแฟร้านยังก็ว่าเพราะ <laughs> เอเมซอนวะเอเมซอนวะ พอพี่มาถึงยังไงเพื่อนกันบ่ค่อยได้ห้องซื้อแล้วบ่ค่อยถนัดปานใด ฮู้แล้ว
ก่อน สบายดีพ่อ แล้วพ่อเข้ามื้อนี้
กินแล้วเรียบร้อยเพิ่นแล้ว
โอ้ได้ยังกินพ่อ
จักคือจังอันนี้เขาเอาให้เลย
ยังคือยังนั่นน่ะ
ยังถ้วยเด้อจนมาเออ
โอ้บ่
ข่อยงามอยู่นี่ข่อยส่งอยู่ดอกว่า
โดย
ว่าเขาไปง่วงไปเมี่ยง
ทางนั้นพ่อเพิ่นก็เป็นผู้ยามอยู่นี่พี่น้อง
อืม
ประจำการอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
เบิดคืนแล้วมัน
เบิดคืนเลยมื้อนี้เนาะ
แม่นแล้ว
อืม
เว้นก็มืดเว้นมาขึ้น
เอาเวลานอนเนี่ยจ้ะ
เออมันอยู่ในหัวนี่
นอนอยู่
บ่แล้วนอนอยู่เว้นบ่ได้ได้คงคอยนอนได้นี่ประจำนี่แล้ว
<laughs> อ
มีห้องนอนอยู่
ื
มันมี
ม
นี้เนาะ
ห้องนอนวันนั้นกอกน้ำขาวนี่นอนในหลังเนี่ยฮะ
อ๋อ เอางานจังโมงพอ
แต่6 โมงเช้าหา6 โมงแลง
6 โมงเช้าหา6 โมงแลง
หลังจากนั้นแล้วก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง
8 โมง30ปิดห้านแล้วก็พ่อใหญ่กับ ไปแง่วอยู่นั่นแถวนั้นแหละ
อ๋อลาดตระเวนมันนี่แหละเนาะ
เออเราไปบ้าง
โอ
บัดได้เงินน้ำบอล้ผักรถกับพ่อแห้ง
โดย
มือได้แสนสองแสนมือ
อืม <laughs> เลย
แม่นๆอัน
เพิ่นให้
มือแรง
นี้ก็
ทิปเนาะ
ได้อีกมือแรงเลย
อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้พี่น้องเพิ่นมาจอดยกตัวอย่างคือทางบ่เชียงมาจอดแล้วก็
เขาบัดให้แต่ว่าพ่อใหญ่ก็บ่ได้ขอเลยครับ
ทั้งเทื่อ เออ
เอาอันพ่อใหญ่ยามเบิ่งรถเฮาเด้อเออสิเบิ่งให้
โอ้ โอ้
เจ้าก็ให้
ให้นุความแบบว่าเพิ่นอยากให้เนาะ
นำ 9,000 10,000 ซื้อ
ดีแล้วล่ะเนาะพี่น้องเอ้ย
เขาบ่ได้ขอว่าเท่านั้นนี่ เมื่อนั้นก็ผากรถ คันนี่แสนหนึ่งให้แสนหนึ่งรถจอดจะไสเจ้าจอดเอามาจอดอยู่นี่ต่อหน้ารถ
โดย
ไก่แสนหนึ่งกับกระแจพร้อม และไทยสวรรค์ก็มาเอา แล้วเขาเบิ่งกล้องรูปอีกว่า
เพิ่นฝากไว้เนาะ
อืม
ชื่อบ่มันพยายาม คนที่ตุ้ยผู้ชื่อแล้วชื่อแล้ว เอาเบอร์โทรให้แล้วก็ ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเห็น รถโทรมาแล้ว
อันนี้เพิ่นรับฝากนำเนาะ
รถอยู่ไสอยู่ตะนามันนี่คอนว่ะ
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ก็
เมื่อได้2-3 แสน
หนึ่งแรก อ๋อได้ทิปหลายเลยนี่
<laughs>
สมควร
พ่อเพิ่นนี่
สมควรอยู่เนาะ
โดย เอาไปก็เลยพอเด้อเป็นกำลังใจให้สู้ๆเดี๋ยวสิมาเรื่อยอยู่ดอกเฮาเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่นี่เนี่ย
จ้าจ้าเออขอบใจ มาโลด เออ
คนซิโนนี่
ค่ะสวัสดีพี่น้องกันเนาะ
มาโลด
โดย
พากันเลาะเบิ่งเซเว่นเลยพี่น้องเซเว่น
เนี่ยยามมันสงบที่เนี่ย
เอาเซ
เปิดใหม่
เวลากับผากเด้อแล้วก็ผากโลดคันไหน
เว่นเนาะ โดย
โอ้ย
ต้องบอกว่าคันไหนต้องบอกไหน
อ่า <laughs>
หลายคันต้องบอกคันนี้คือ
โดย
สำหรับคลิปนี้การนี่แหละให้พี่น้องพาให้พี่น้องเลาะเบิ่งเซเว่นอยู่เซโน
มาเนาะ เดินทาง ไปพุ่นแล้วบัดนี้
เซโนปิ้งไก่เดี๋ยวเราก็สิเดินทางไปหาทางท้าวพ่อต่อ
ย่างเขารีคอนระบอก อันย่างเขาระบอกอันนั้น
ไปมาแล้วพอ
อากาศเย็นบอก
อ๋อเย็นอยู่เบิดแล้วเบิด
เย็น ค่ะ
แสนหนึ่งกินนี่ โดย
<laughs> โอเคจ้ะเนาะอ่ะ
<laughs> เอาเนาะเดินทางพี่น้องให้สบายดีเด้อ
โดย สำหรับคลิปนี้ แม่ น้องเปลล์ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมที่เข้ามาติดตามนะครับส้มต้อง แม่ น้องเปลล์มาตลอดสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดี